สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้คุณนุกนิกมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมาเล่าให้ฟังแอบอ่านหัวข้อแล้วอยากบอก
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเบื้องล่าง
ถามเนี่ยก้มมองเลยเออจริงๆฉันก็ไม่ได้ไปทำเล็บนานแล้วนะ
<laughs> นะคะ เป็น เป็น เอ่อ เขาไม่ใช่ว่าเรียกว่าโรคคุณมด เป็นเขาเรียกว่าเป็นภาวะเท้าแบน
ค่ะ
เออ เคยได้ยินไหม
รูปร่างเหรอหมายถึงว่ารูปเท้าใช่ไหมอ๋อ
ถูกต้อง รูปเท้า เท้าแบน
แล้วเท้าเราไม่ต้องแบนเหรอคุณนุกนิก
ไม่ต้องแบน ไม่ต้องแบน
คือยังไงเอามันก็ต้องแบนนี่ไม่งั้นจะเดินได้ยังไง
ไม่ไม่ โดยส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่แล้วคนอ่ะ เวลาเราเหยียบลงบนพื้นอ่ะ มันจะมีช่องว่างตรงระหว่างเท้าอยู
อ๋อตรงกลาง่จะแบบโค้งโค้งงี้เออ
ถูกต้อง ถูกต้องเลยนะคะ
แต่คือคนเท้าแบนคือไม่มีโค้งนี้หรอ
ไม่มี และยิ่งถ้าเกิดว่าไม่มีโค้งตรงนี้มันยิ่งกดทับมากยิ่งขึ้น
หรอ อ๋อ
อ
อะยังไงเล่ามา
ืม นะคะ เขาบอกว่าภาวะความผิดปกตินะคะบริเวณเท้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะมองข้ามเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
บางภาวะที่ทุกคนมองจะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ตัวอย่างเช่นโรคเท้าแบนที่เรายกตัวอย่างมาวันนี้นะคะ
เออเพิ่งเคยรู้นั่นแหละว่ามันอันตรายคุณนุ้งนิก
เออ นะคะเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า เขาบอกว่าพบมากโดยทั่วไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคเท้าแบนด้วยนะคุณมด
อืม
นะคะ แล้วก็มักจะสงสัยว่าทำไมถึงแบบเจ็บเท้าบ่อยๆเวลาเราเดินหรือเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะปวดฝ่าเท้าส้นเท้าบ้างนะคะ
อ๋อค่ะ
หรือว่าเวลาใส่รองเท้าจะรู้สึกว่าใส่ลำบาก
อ๋อ
ใส่ไม่ค่อยเข้าเวลาเดินก็แบบบิดนั่นบิดนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ว่าเท้าแบนมันเห็นด้วยตาเปล่าปะ
มันก็เห็นด้วยตาแบบมันมีมันมีหลายแบบเหมือนกันนะคะคุณมดนะคะ เขาบอกว่าสาเหตุเหล่านี้เกิดจากภาวะเอ็นพยุงอุ้งเท้าสูญเสียการทำงานนะคะ หรือว่าข้อเสื่อมบริเวณกลางเท้านั่นเองนะคะ
อ่า
ส่วนใหญ่สาเหตุมาจากความเสื่อมของการใช้งานมามากนั่นเองนะคะ
อื
แล้วก็หรือว่าพวกคนที่อ้วนหรือมีน้ำหนักตัวมากนะคะ
ม อ๋อคือมันไม่ได้เป็นบางคนไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดเพิ่งมาเป็นเออค่ะ
ถูกต้องถูกต้องนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เขาบอกว่ามีอาการนะคะ อักเสบปวดรุนแรงอะไรประมาณนี้นะคะบวมแดงร้อนบริเวณตาตุ่มด้วยนะคะ
อื ม เออ
เออนะคะ แล้วก็จะทำให้แบบเท้าเนี่ยแบนมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่แก้ไขอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะแบบเป็นโรคข้อติดตามมานะคะ
อืม ตามมาอีกเพียบเลยเออ
ถูกต้องนะคะ แล้วบอกว่าโรคแบน เออ เท้าแบนเนี่ยไม่ใช่เป็นโรคนะคะ แต่เป็นภาวะอย่างหนึ่ง
เป็นภาวะอย่างหนึ่งอ่า
นะคะ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเท้าแบนเนี่ยบางทีก็เกิดจากพันธุกรรมได้เหมือนกัน
เออคือเกิดมาเป็นเลยเคยเห็นเหมือนกันเออค่ะ
อืมเปิดมาเป็นเลยใช่นะคะ ซึ่งภาวะเหล่านี้เนี่ยสามารถพบกับเด็กๆทั่วไป คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องคอยดูก่อนว่าแบบเด็กตอนลูกเกิดมาอะไรเงี้ยมีข้อบกพร่องตรงนี้หรือเปล่า
ค่ะ เออเป็นยังไงเนาะอืมค่ะ
ก็ต้องรีบปรึกษาคุณหมอนะคะ แต่บางคนนะคะเขาบอกว่าเกิดจากการใช้เท้าของมนุษย์ผิดปกติ
ค่ะ
หรือว่าเกิดอุบัติเหตุ เออนะคะ
อื
หรือว่าการบาดเจ็บในช่วงหนุ่มสาวที่ป้องกันไม่ได้
ม
เขาบอกอย่างเงี้ย
เป็นไรเท้างอกเงี้ยเหรอ อะไรอ่ะ
เออ นะคะ แต่ถ้ามาจากโรคอ้วนค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่เขาเรียกว่าอะไรสามารถเปลี่ยนแปลงได้บ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งความอ้วน
ก็ไปลดความอ้วนซะ
ก็ลดความอ้วนด้วยแล้วก็อาจจะออกกำลังกายควบคู่นะคะ เพราะว่าคนอ้วนส่วนใหญ่เนี่ยจะส่งแรงกดนะโดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ อื
ลงบนส่วนโค้งของเท้าอย่างที่เราบอกเมื่อกี้เป็นโค้งของเท้าตอนนั้น
ม ค่ะอืม
นะคะ ซึ่งจะทำให้เท้าเนี่ยแบนมากขึ้นนะคะ หากตรวจพบค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่เด็กๆ
อืม
หรือว่าก่อนอายุเก้าขวบเนี่ยจะสามารถแก้ไขนะคะ แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
เออเพราะฉะนั้นต้องรีบสังเกตนะอืม
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็เขายังบอกอีกนะว่าเท้าแบนเนี่ยมีสองชนิดด้วยกันนะคะ
ยังจะแยกอีก
เออ ยังจะมีแบมีแยกกันอีกนะคะ ก็คือเท้าแบนชนิดปีกแข็งคือแบบที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
คือเขาบอกว่าเป็นความผิดปกติจากส่วนอื่นร่วมด้วยนะคะเช่นอาการผิดปกติของสมอง
ค่ะ
หรือความผิดปกติของไขสันหลังนั่นเองนะคะคุณผู้ชมนะคะอืมหรืออย่าหรืออีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเป็นโครงสร้างของเท้า
หรอเออ
ซึ่งกระดูกแต่ละชิ้นเนี่ยมีความผิดปกติ
ค่ะ
อืม ประเภทที่สองหืม
ฟังแล้วดูแบบ ดูจริงจังเนาะ
จริงจังนะมัน
ดูเป็นดู
ดูเหมือนแบบว่าไม่ใช่เรื่องอะไรแล้ว
ดูรุนแรงอ่ะเอออะ
แต่พอแบบเล่าๆแล้วก็แบบน่ากลัวนะ
ประเภทที่สองคืออะไรคะ
ประเภทที่สองเขาบอกว่าเป็นประเภทภาวะเท้าแบนแบบยืดหยุ่นค่ะคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งจะพบได้เยอะกว่าแบบปีกแข็งคือแบบแรกนะคะเกิดขึ้นนะคะเมื่อน้ำหนักเนี่ยกดทับลงไปปุ๊บเท้าก็จะแบนปั๊บ
อ่า อ๋อ
อืม เหมือนมีแบบถือของหรือว่าอะไรน้ำหนักเราตัวเพิ่มขึ้น
อ้วนเนี่ยแหละ <laughs> ถือของถือของอะไรล่ะ
ก็น่า เออประมาณนั้นแหละเออแล้วก็โดยข้อมูลนะคะของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ระบุว่ามีประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคุณผู้ชมของประชากรไทยที่เป็นโรคเท้าแบนประเภทนี้อยู่นะคะ
ประเภทยืดหยุ่นเนี่ยสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ถูกต้อง นะคะเขาบอกว่าให้สังเกตนะคะว่าโรคเท้าแบนหรือว่าภาวะเท้าแบนนะคะ โดยทั่วไปค่ะหากเป็นการวินิจฉัยของแพทย์นะคะแพทย์จะให้คนไข้ค่ะเดินเหยียบแผ่นทดสอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยปกติแล้วคนเท้าปกติ หากเดินไปก็จะมีรอยเท้าที่เป็นรูปรูปโค้งเว้าอยู่
อ่าอ่านึกออกนึกออกอ่า
นะคะ หลายๆคนอ่ะที่อยู่ที่บ้านก็อาจจะลองทำดูก็ได้อาจจะไม่ถึง
ค่ะ
ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ
เหยียบไปบนดิน
เหยียบไปบนดินบนพื้นลองดูว่าเท้าของเราเนี่ยมีรูปโค้งเว้าอยู่หรือเปล่านะคะ
บนทรายอ่า
ก็สังเกตได้เหมือนกันถ้าเกิดว่ายังโค้งเว้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคปกตินะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเหยียบลงไปแล้วเท้าแบบเต็มพื้นเลย
ค่ะ
นั่นให้คุณสังเกตไว้ก่อนเลยว่าคุณอาจจะเป็นโรคเป็นภาวะเท้าแบนแล้ว
อืม อ่าหรือว่าวิธีการง่ายๆคุณนุกนิกเอาเท้าไปจุ่มน้ำก่อน
อืม อืม
แล้วก็เอาเท้าเนี่ยไปเหยียบบนพวกพื้น
เหยียบไป คอนกรีตอะไรก็ว่าไปอืม
อ่า แล้วมันก็จะเห็นรอยน้ำก็ได้ถ้าเกิดแบบไม่ได้สะดวกว่าเป็นดินหรือเป็นทรายอะไรอย่างนี้นะเออค่ะ
อืม ใช่แล้วละค่ะ เขาบอกว่าส่วนลักษณะของการเดินของคนเท้าแบนนะคะ จะสังเกตได้ว่าเวลาเดินเนี่ยเท้าจะล้มไปด้านเข้าด้านในเออหรือว่าเดินแบบคล้ายๆนกแพนกวิน
เอออย่างนี้อย่างนี้ เออน่ารักนะ
เออนึกถึงนึกถึง ดีเหรอ
เออนางน่ารักนะเออ
ดีเหรอ นะคะ แล้วก็จะอาจจะรู้สึกเจ็บนะคะ บริเวณด้านในของเท้าเพราะมันโดนโดนกดทับอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ
เออเออจริงอ่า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  ค่ะ
ส่วนในด้านของการรักษาค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าสามารถรักษาหรือว่าบรรเทาอาการเนี่ยให้ดีขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
โดยทั้งการที่ผ่าตัดแล้วก็แบบไม่ผ่าตัดค่ะคุณมด
อืมค่ะ
นะคะ หากเป็นกรณีที่ไม่ต้องผ่าตัดค่ะ ส่วนใหญ่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็จะทำการรักษานะคะ โดยการ สวมแผ่นรองรองเท้านะคะที่ผลิตขึ้นพิเศษ
อืมนึกออกนึกออกอืม
เออนะคะผลิตขึ้นพิเศษเฉพาะบุคคลนะคะที่รองรับกับลักษณะเท้าแบนนะคะของบุคคลนั้นๆนั่นเองนะคะก็ซึ่งเป็นวิธีธรรมชาตินะคะแต่ถ้าเป็นกรณีเท้าแบนที่เกิดจากโครงสร้างที่ผิดปกติ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ต้องผ่าตัดอย่างเดียวเท่านั้น
เออน่าสงสารเหมือนกันเนาะ
อืม เกิดมาแล้วผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่เพราะมันไปมันจะไปเกี่ยวข้องกับสมองแล้วก็พวกแบบ ไขสันหลังข้อข้ออะไรอย่างที่เมื่อกี้คุณนุกนิกว่าไปนะมันก็อาจจะต้องต้องดูแลตัวเองเยอะขึ้นนิดนึงนะคะ
ไขสันหลังด้วย ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ เพราะว่าฉะนั้นทุกคนก็อาจจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็ดูแลในส่วนของการรับประทานอาหารด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
การออกกำลังกายควบคู่ด้วยนะคะเพื่อที่แบบว่าจะได้รักษาสุขภาพของตัวเองเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
นะ วันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ